ใบละ 10,000 บาทขายได้จริง รับซื้อแบงค์50 บาท ด้านหลังมีรูปเรือแบบนี้จ่ายสดทันทีใบละ 10,000 บาท ใครมีแบงค์50 บาทแบบนี้ต้องรีบดูด่วนเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร50 บาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร50 บาทรัชกาลที่10เป็นธนบัตรรุ่นใหม่ครับเป็นธนบัตร50 บาทแบบกระดาษครับหลายๆท่านครับเคยใช้ธนบัตร50 บาทรุ่นนี้อยู่แต่หลายๆท่านครับไม่เคยดูครับเมื่อต้องคุยแบบนี้ก่อนย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 วันครับมีพี่ท่านหนึ่งครับได้นำธนบัตร50 บาทที่เป็นกระดาษแบบนี้แล้วนำมาขายถึงที่ร้านครับรับเงินใบละ 5,000 ถึงใบละ 10,000 บาททันทีใครที่เคยใช้แบงค์50 บาทรุ่นนี้ครับคุณจงหยิบขึ้นมาดูครับเผื่อคุณอาจจะโชคดีแล้วรับเงินฟังนะคุณอาจจะโชคดีรับเงินขั้นต่ำใบละ 5,000 บาทครับใครเคยใช้ แบงค์50 บาทรุ่นนี้บ้างครับ ใครเคยใช้แบงค์50 บาทรุ่นนี้บ้างครับสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องธีรพลวงเลิศครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC ไต้หวันครับ สวัสดีพี่วัชระครับสวัสดีพี่เจษดาพี่เจษดาแชร์ให้แล้วขอบพระคุณครับเอาใครเคยใช้บ้างวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับพอดีมีลูกค้ารออยู่ที่ร้านนะครับก็ใครที่มีของเก่านะครับอยากจะขายไม่ว่าจะเป็นเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามจานน้ำชาเนี่ย ที่ดูอยู่ข้างหลังเนี่ยเครื่องเงินขันเงินเข็มขัดเงินประเภทต่างๆใครมีของเหล่านี้แล้วคุณอยากจะขายคุณ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาที่เราได้เลยหากของที่คุณส่งมามีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนๆพี่ๆส่งมายังไม่มีราคากราบขอประทานอภัยครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันครับสวัสดีพี่ตินภพบุษบาครับสวัสดีพี่สุเทวาสวัสดีพี่นักรบหน่วยจู่โจมครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะ สวัสดีมีใครอยู่บ้าง มีใครเคยใช้บ้าง300กว่าท่านโอ้มีพี่มิตรเคยใช้1ท่านขอบพระคุณครับ แสดงว่าที่เหลือไม่เคยใช้แบงค์50รุ่นนี้เลยใช่ไหม ใช่ป่ะสวัสดีน้องชิงเอ๋อนะครับสวัสดีพี่เจี๊ยบนัทครับ สวัสดีฮะ เอาอย่างนี้แสดงว่าไม่มีใครเคยใช้เนาะธนบัตร50บาทรุ่นนี้ครับเอาเป็นว่า ขออธิบายเร็วๆแล้วกันเดี๋ยวจะไปนอนเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วเอาอย่างนี้พี่ใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับวันนี้ไปเร็วเลยนะ มีของเก่าอยากจะขายแอดไลน์ ID ตามหน้าจอส่งมาประเมินราคาครับหากของคุณที่คุณส่งมามีราคาเราจะรีบตอบกลับนะครับเอาเป็นว่าพี่จ๋าวันนี้ไปเร็วแล้วกันนะครับอ่ะพี่ดูครับธนบัตร50บาท รัชกาลที่10ใบนี้เมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาดูครับพลิกครับจุดสังเกตด้านหลังของธนบัตร50บาทรุ่นนี้ครับมีรูปเรือปรากฏอยู่ที่ด้านหลัง เห็นไหมฮะ มีรูปเรือปรากฏอยู่ที่ด้านหลังแล้วในเรือเนี่ย มีเทวดา มีนางฟ้า ปรากฏอยู่บนเรือ ไม่ทราบว่ามีใครเคยดูมั้งอะหลายๆท่านเนี่ยเคยใช้แต่ไม่เคยดูครับ ว่าเฮ้ยไอ้แบงค์50แบบเนี้ย เมื่อเราดูแล้วเราสังเกตจริงๆอ่ะ มันมีรายละเอียดที่ลึกลับซ่อนอยู่เห็นไหมครับใครเห็นเรือ ลำนี้บ้าง ใครเห็นนางฟ้าใครเห็นเทวดาบนเรือบ้าง สวัสดีทุกท่านครับ หนึ่งใบแบบนี้ขายได้จริงครับใบละ 5,000 ถึงใบละหมื่นนะ เห็นไหมครับใบละ 5,000 ถึงใบละ 10,000 บาท มีรูปเรือ มีเทวดามีนางฟ้า หลายๆท่าน มีอยู่ ใครเห็นแล้วบ้างใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับสวัสดีพี่สุนิตครับ สวัสดีพี่นักรบหน่วยจู่โจมครับแชร์แล้วขอบพระคุณครับสวัสดีพี่สุครับสวัสดีพี่ตุ้ยครับ พี่จ๋าเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะวันนี้ไปเร็วนะครับดูนะครับธนบัตร50บาทรัชกาลที่9เมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาดูครับแล้วทุกคนสังเกตอย่างที่ผมบอกกับทุกท่านไปครับธนบัตร50บาทรัชกาลที่10รุ่นนี้จำนวนผลิตออกมามากมาย เยอะแยะมากมายต้องพูดคำนี้ครับเรามาดูกันครับเปรียบเทียบกันไปทีละจุดว่าเฮ้ย แบงค์50บาท ใบนี้ดูอย่างไร ถึงขายได้ใบละ 5,000 ดูอย่างไรถึงขายได้ใบละหมื่นขอบพระคุณครับ ดูฮะ อย่างที่บอกครับของแบบนี้ครับเมื่อคุณเจอคุณก็มาขายเราได้ สวัสดีทุกท่านครับใครเป็น FC ผมบ้างเนี่ยขอคนละแชร์เด้อ วันนี้คนน้อยนะครับขอคนละแชร์แล้วไลค์รัวๆด้วย ดูนะครับ ใบบนกับใบล่างราคาต่างกันเยอะแยะมากมาย สวัสดีครับ เห็นไหมฮะ เห็นหรือยัง มีใครเห็นความผิดปกติหรือยังครับ มีเอามาขายผมได้นะบางท่านเจอทีละเป็นแหนบๆเลย นี่ครับนี่คือธนบัตร50 บาทรัชกาลที่10ที่ผมประกาศซื้อใบละ 5,000 ถึงใบละ 10,000 บาท จุดสังเกตหลายๆท่าน ขอบคุณพี่เจี๊ยบนัทครับแชร์แล้วขอบคุณครับคุณเห็นความผิดปกติ ของธนบัตร ใบนี้ไหมครับ ดูให้ดีสังเกตให้ดีครับ ธนบัตร50 บาทใบนี้มีมูลค่าใบละ 5,000 ถึงใบละ 10,000 ครับ นี่คือด้านหลังครับ ขอบพระคุณครับพี่สามารถสวนสุจริตครับสวัสดีทุกท่านครับพี่เจษฎาบ่อเนื้อเกินครับ เห็นไหมฮะ ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆมาเดี๋ยวจะไปแล้วจ้าลูกพี่ เห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆมา เนี่ย แบบเนี้ยใบละ 5,000 เอา capture กันก่อน capture กันก่อน capture ไว้ดูก่อนใบละ 5,000 ดูยังไง capture ไว้ครับใคร capture แล้วกดเลข1แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยได้ไหม capture แล้วกดเลข1ครับ ไว้ให้ลูกให้หลานดูใคร capture แล้วกดเลข1มาเดี๋ยวอธิบายทีเดียวครับ นี่มีหลายท่านเห็นแล้วมีหลายท่านรู้แล้วครับ ขอบพระคุณครับกดหนึ่งมากดหนึ่งมาพี่ไม่มีใครไลค์รัวๆให้น้องเลยเหรอวันนี้ นะครับคนดูก็น้อยยอดไลค์ก็น้อยหยุดไลค์สัก3 เดือนเนาะ อย่าเล่นอย่าเล่นนะครับไม่มีปัญหาครับแล้วแต่วันนะขอบพระคุณครับดูนะครับนี่คือธนบัตร50 บาทรัชกาลที่10แบบกระดาษรุ่นใหม่เมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาครับแล้วทุกคนดูฮะจุดสังเกตของธนบัตร50 บาทรุ่นนี้ คุณดูให้ดีนะครับก่อนคุณจะหยิบไปใช้ไม่ว่าจะเป็นแบงค์อะไรก็แล้วแต่มีลักษณะของการที่มีเนื้อเกินลงมาอยู่ที่ด้านล่าง มีแถบสีเกินลงมาที่ล่างปกติไม่มีเห็นไหม ปกติไม่มีแถบสีเห็นไหมอันเนี้ยมีแถบสีเกินมาอยู่ที่ด้านล่างซึ่งใครที่มี ธนบัตร50 บาทแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบงค์ร้อยแบงค์20แบงค์50คุณเอามาขายผมได้ ย้ำนะครับคุณเอามาขายผมได้แบบนี้ใบละ 5,000 ถึงใบละ 10,000 บาท มีอยากจะขายที่ต่อมาดูนะครับแถบสีเนี่ยเกินเนี่ยเกินตอนไหนเกินตอนตัด นะครับเกินตอนตัดเขาเรียกว่า mint mark แถบสีในการตัดนะครับดูนะครับธนบัตรเนี่ยมีการตัดเคลื่อน ไปอยู่ที่ด้านบนเลขด้าน บนเนี่ยเคลื่อนขึ้นมาติดครับจึงทำให้สีของธนบัตรที่อยู่ด้านล่าง นะครับสีธนบัตรที่อยู่ด้านล่าง ฉลับแล้วเกินออกมาให้เราเห็นหนึ่งใบแบบนี้เปลี่ยนเป็นเงินได้ใบละ 5,000 บาท หนึ่งใบแบบนี้บางใบเปลี่ยนเป็นเงินได้ใบละหมื่นครับขอบพระคุณครับใครมีก่อนคุณจะหยิบแบงค์50ออกไปใช้ คุณดูสักนิดเถอะครับ50 บาทใบละหมื่นมีอยู่จริงแล้วขายได้จริงขอบพระคุณครับอ่ะพี่อันนี้แถม อันนี้แถมเดี๋ยวจะไปแล้ว อันนี้แถมครับเดี๋ยวจะไปแล้วครับ พี่เหรียญสลึงอันละ 4,000 แถมแถมแถมไปด่วนๆเลยเร็ว เหรียญสลึงปีนี้ปีพศอะไรครับอันละ 4,000 นะ ใครเห็นปีพศใครตาดีช่วยบอกหน่อยเร็ว เหรียญนี้ปีอะไรครับใครตาดีช่วยบอกหน่อย มีใครอยู่ไลค์รัวๆให้ด้วยขายของที่ร้านไม่ต้องใช้ใบรับรองครับไม่ต้องทำบัตรรับประกันครับใครเรียกเก็บเงินท่านคือโจรครับ ปีอะไรมีใครอยู่เปล่าเอ่ย มีใครอยู่ไหมจ๊ะ นะครับสวัสดีพี่สุวรรณ SK ครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณพี่เจี๊ยบนัทครับขอบคุณพี่สุนิตครับขอบพระคุณพี่นักรบหน่วยจู่โจมครับ ดูนะครับขอบพระคุณครับนี่คือเหรียญ25 ตังค์รัชกาลที่9ปีพศ 2544 เมื่อคุณหยิบเหรียญ25 ตังค์แบบนี้ขึ้นมาครับเช็คดูในกระเป๋าของคุณเป็นปี 44 คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินพัน สภาพสวยๆเหรียญละ 4,000 บาทใครมีอยากจะขายติดต่อ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคามีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับไม่ว่าคุณจะมีแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชาผมยินดีรับซื้อทุกชนิดใครอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาครับวันนี้ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ